สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะถ่ายควายอีกแล้วค่ะ อันนี้ควายน้องแก้มนะคะ เจ้าของไปโรงเรียนแล้ว น้องแก้ม นี่เอามาล่ามอยู่ในสวนนะ กินหญ้าแปนเอิดเติดไปแล้ว เช้าโพๆ แล้วพอดี แดด เอ้า คือใหญ่ไวแท้สักควายน้อยตัวนั้น มันคือใหญ่ไวแท้ โอ้ สูงเพียงข้างแม่ละ มื้อนั้นมากินขี้หยอดหยอดอยู่ ใหญ่ละเด้ ป้า คือสูงแล้วขายาวแล้ว ฮะ ชื่อหยัง ตุลา โอ้ย เจ้าของเพิ่นว่าเอิ้นตุลา เจ้าของเพิ่นเอิ้นตุลา น้องแก้มเอิ้นตุลา ตุลา เกิดเดือนตุลาก็เลยเอิ้นตุลา เกิดเดือนพฤศจิกาบ่เอิ้นพฤศจิกาวะ อันนี้เกิดเดือนตุลาก็เอิ้นตุลา กันยาตุลาพุ้นละ กันยาตุลา เออ ใหญ่เร็วแหละ ลูกคือใหญ่ทันข้างแม่ละ ใหญ่เร็ว โอ้ กินใบอันนั้น กินใบ 5 นาที มัน 5 นาที ป้า ตุลาอาบน้ำติ ตุลาอาบน้ำบ่ นี่ล่ะ โอ้ ฮ้อนเนาะ ตุลา <laughs> ข้าก็หนาว ยืนสู่น้ำเลยพุ้นนะ <laughs> ยืนสู่น้ำเลยตุลา เอา กิ้งกิ้งหยังบัดนี้ ฮะ กิ้งหยังบัดนี้ เอา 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 หยังบัดนี้ เฮ้อ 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 กินหญ้า กินหญ้า ตุลา กันยา ตุลา ควายเพิ่น ควายน้องแก้ม กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวาแล้วติ ได้เดือนใดเดือนใดก็เอาใส่ชื่อให้เลย มาพี้ มาพี้ ตุลา อู้ ผู้เด ผู้เด เพิ่นหยอกอายเพิ่น ขาใหญ่แท้ อันพ่อเซาขี้หยอกแล้ว สูงเฮาเวอเฮาเวอขึ้นเนาะ ว่าหันขี้จวกขี้เหี้ยโลด นอนละลอยอยู่ บัดนี้โลด พุ้นนะ ว้า สู่น้ำเลยพุ้นนะ ยืนสู่น้ำเลยพุ้นนะ คนเย็น <laughs> โอ้ย ตุลาเอ้ย พุ้นนะ คักหลาย อาบน้ำติ โอ้ย ตุลา เจ้าของเนี่ยเลิกบ่าย 3 แล้วเจ้าของติ ตุลา มา ไปเบิ่งอันถ่ายควาย ตู้เป้มไปเบิ่งควายถ่ายรูปแน่พุ่นละ อ่ะ มันได้ใหม่บ่ <laughs> มันได้แต่โดนแล้วจ้ะ <laughs> บอกอยู่ไปถ่ายควาย ควายได้ลูกพุ่นละ มาเบิ่งหยังจนแห่จนออก จนได้ละ จนได้อันตั้งแต่เช้าบ่ แต่ดึกๆ ผู้ใด มักน้ำขนาดเนาะ ผู้ใด อู้ ถูกน้ำ ยืนจึ้งเลยผู้ ตุลาเอ้ย เอ้ย อันใด ชื่อหยังก็
การ์ตูน
การ์ตูน เอา มันคือการ์ตูนบ่ มันสั้นบ่
เออ
ตัวมันสั้นติ
การ์ตูน
การ์ตูน ชื่อการ์ตูนมันสั้น มันน้อยติ มันบ่ยาว คือการ์ตูนแหละเนาะ สั้นๆ เนาะ หูดังก็สั้นๆ นี่ หูดังก็สั้น นี่ เอิ้นการ์ตูนติ
ยายปิดน้ำนะ
ปัญหาผู้บ่ได้ผัดคือได้เนาะ ผู้บ่ได้ไป
สาวห่ม ห่มก็ห่มดอกแค <laughs> สาวห่มดอกแค <laughs> ขี่ใส่การ์ตูนแล้วแม่บ่นะ ขี่ใส่การ์ตูนแล้วพุ่นน่ะ การ์ตูน การ์ตูนคือการ์ตูนแล้วหน้ามันสั้นๆ เนาะ มันบ่อันนั้น มันบ่ใหญ่ มันบ่สูง การ์ตูน เอาตัวนั้นไปแม่มาใส่นะ คือ โอ้ แมวขี้ตมพุ่นนะ ตัวนั้น เอาตัวนี้เศร้าเหรอ โอ้ย ฮ้อนเนาะ ตาก เขาตากฮ้อนเนาะ มันแดดล่ะ จะเศร้าโพโพเลย เขาตาก จนเศร้าโพโพล่ะ เอาหันหน้ามาหาน้ำ หันหน้ามาหาน้ำมึงดู เขาตาก โอ้ย เย็นคัก กินหญ้าหลายบ่ คือท้องใหญ่แท้ หรือว่าท้องมันอ่างแบบนี้
ท้องมันต้องใหญ่
ท้องต้องใหญ่แม่นบ่ โอ้ คุณอาซาเศร้าขนาดเลย ฮ้อนหลาย ถึงน้ำแล้วมีแฮง คุณน่ะยืนเสวยอยู่ คักละติ อาบน้ำ ผู้เด้ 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 ผู้ พอดีนอนแช่เลยตาก ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงหลายเนาะ ฮ้อนแล้วบ่ตาก ฮ้อนแฮงบ่
เย็นอยู่ เช้าจังไปลงท่ง
เออ ลงท่งกินอยู่นี้แล้วก็ไปลงท่ง ลงท่งไปลุยน้ำ แช่น้ำแล้ว ใครแต่น้ำคลองหลายเนาะ น้ำคลองทางลุยเลย
มีน้ำก็อยาก
ทางแช่ ทางลุยเลย มันสิ ส่งสิพออยู่น้ำนาปังเนาะ
เออ
น้ำหลายมาฮอดพี้หั้นนะ แต่ก่อนน้ำหาบ่หลายมาฮอดพี้ คลองกัน อันนี้คลองหลาย น้ำก็หลาย ก็สิไคละ เป็นจั่งใดตาก มีแฮงแล้วบ่ ฮ้อนแฮงเนาะ ยืนปานเบิ่งอันโตนั้นเบิ่งกระจกแท้ <laughs> ยืนปานเห็นกระจกคือโตนั้นแท้ <laughs> ฮะ ยืนปานเห็นกระจกแท้ เพอเวออยู่แท้ ปานยืนถ่ายรูปแท้ โชว์ให้ถ่ายเหรอ ยืนโชว์ให้ถ่ายรูปบ่ ฮ้อนแฮงหลายเนาะ จนเซาพุ้นนะ จักปีแล้วนี่
โอ้ย แม่นนี่บ่
แม่น
โอ้ย มัน 20 ปีแล้วเด้
ป้าฮอดติ
เออ
บ่ตาก
มันไปได้ลูก 5 ปี แต่เลี้ยงมานี่ก็ 17 ปีนี่แหละ 5 ปียังมีลูก
5 ปียังมีลูก
ยังได้ลูกนะ ไปได้อยู่
โอ้ย เย็น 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 ตากเย็น เย็น เขาเอาไว้โซ่เนาะ เขาเนาะ ควายคอก ควายมูล ควายมัง ควายค้ำ ควายคูณ หมานคอก หมานลูก เขาก็ตากขนาดเลย เขาก็
ตัวนั้นมันจะคือแม่
เขาตาก
ตุลา
ตุลาบ่
เขามันออก
ติ เขาออกละ
เออ อันนี้เขามัน
โอ้ ตุลาได้คือแม่ใครเนาะ เขายาวคือแม่น่ะ ตุลา บ่ ตาก เซา ถึงน้ำแล้วเซา เซาเลยดิ เมื่อกี้นี้เซาขนาด ควายกับน้ำให้นะ
โอ้ย มีน้ำบ่ได้ มีน้ำ
มันสิคือหมูนี่แหละเนาะ หมูก็อันฮ้อนหลายก็เซาหั้นนะ ควายก็มันถืกแดดหลายก็
ถืกแดด
เซา งัวหันเทนทนบ่ งัวหาทน งัวทนติ เออ
ถืกแดดละลาย
ขี้สูดติ ควายขี้สูดติ ถืกแดดแล้วก็ละลาย ตัวนี้ละว่าอันสมอันเก้าเจริญฮะ
เออ
นี่ สมเก้าเจริญ
ได้เดือนหนึ่งแล้วเด้
ฮะ
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
โอ้
เดือนเต็มแล้ว เดือนที่ 2 ย่าง
เก้าเจริญในท้อง โอ้ ใหญ่ ใหญ่มาก แม่ก็สิใหญ่ ลูกก็ใหญ่ พ่อก็ใหญ่ แม่ก็ใหญ่ การ์ตูน โอ้ หน้าคือการ์ตูนนี่เนาะ เฉพาะน้องแก้มจะเอิ้นการ์ตูนหั่นแหล้ว หน้าคือการ์ตูนนี่ สั่นกระเปาะอยู่ สมเก้าเจริญละในท้อง อีกจักเดือนเหรอ ฮอดพุ้นบ่ ฮอดยามเดือน
พุ้นแหละ ถึงขวบนี่แหละ
ถึงขวบ
มันสมว่าหยัง สม
ตุลา
ตุลา ตุลามันสม วันที่ 19
ตุลา 19 ตุลา
19 ตุลามันสม
9 เดือนบ่
9 เดือน 10 เดือน
9 เดือน 10 เดือนพุ้นแหล้วเนาะ
ถ้ามันงาม
สวัสดีจ้า การ์ตูน คือยืนเบิ่งแท้ <laughs> ยืนเบิ่งกล้องขนาดการ์ตูน <laughs> การ์ตูน ยืนเบิ่งกล้องแท้ ฮะ คือยืนเบิ่งกล้องแท้ ฮะ การ์ตูน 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 ยืนเบิ่งขนาดเลย โอ้ ใครแต่ลมพัดเนาะ ลมเย็น ลมมันเย็น การ์ตูนอาบน้ำแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า